สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกตามเคยครับ ในสวนปาล์ม ก็วันนี้ผมจะมา ซ่อมบ่วงที่ หมูเหยียบไปเมื่อ คลิปที่แล้วไม่ติด ก็เลยจะมาใส่ แผ่นพลาสติกใหม่ ผมก็ได้ทำการพาดอกจอกก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะชมกันว่า เราจะใส่และจะดักมันไหน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ วันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนอัน ที่เหยียบไปเมื่อคลิปที่แล้ว เหยียบไม่ติด ก็เลยมาเปลี่ยนอันใหม่ นี่ครับ ลักษณะผมพามาแล้วครับ ตอนพาผมไม่ได้ทำให้ดูครับ ตอนพาก็เลยไม่ได้ทำให้ดูก็เลยนี่ พาเป็นรูปดอกจอกคนนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะขยายหลุมอีกสักหน่อยนึง มองดูว่าขี้กระยากมันลงไป เอาไว้ไกลๆจากหลุมจะดีที่สุดครับ ไม่ได้เตรียมถุงมาถ้าเตรียมถุงมาผมจะเอาใส่ถุงกลับบ้านไปด้วย <laughs> แค่นี้ก็น่าจะพอเพราะว่าหลุมขี้กระยากมันลงไปที่นี่ ก็เอาแผ่นนี้วาง แบบนี้ครับ เนี่ย แล้วก็เอาวง สลิงเราเนี่ย วางทับแผ่นไป หมูมันจะเหยียบ ไอ้ตรงกลางเราเนี่ย พอเหยียบไปปั๊บชักขาขึ้นมาปั๊บเนี่ยไอเนี่ยมันจะหนีบขาไว้ แล้วมันตกใจมันจะวิ่งพอมันวิ่งปั๊บในวงก็จะลูดติดขา ก็ เราก็เอาขยะ หรือว่าหญ้าบังๆไว้อย่าให้มันแจมเกิน แล้วก็ ไม้นี้ เราก็จะวางไว้เพื่อว่าให้มันเดินข้ามมาเหยียบ เพราะสัญชาตญาณของหมูเนี่ย มันเห็นกิ่งไม้หรือขอนไม้มันจะไม่เหยียบมันจะข้าม พอมันข้ามปั๊บมันก็จะมาเหยียบไปตรงที่เราดักไว้เนี่ย แล้วมันก็จะติด ก็ เราได้เปลี่ยนเป็น อันเรียบร้อยแล้วอันเนี้ย ผมก็ได้มีเพิ่มมาอีกบวงว่าเดี๋ยวจะไปดักเสริมดู โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกัน โอเคครับก็เราก็ได้เจอจุดที่เราจะดักได้แล้ว เพราะว่าดูจากรอยแล้วนี่มัน เดิน เป็นร่องมาเลยเนี่ยมองดูแล้วเป็นร่อง เดินประจำด้วย เราก็จะเอาตรงนี้เลยดิ นี่เลยครับตรงนี้เลย ก็ครับ ผมก็ได้ตัดไม้มาเพื่อก็จะผูกกระสลิง ถ้าหมูติดก็มันก็จะได้ลากไม้อันนี้ไปพันกับต้นนู้นต้นนี้ครับ พอพันแล้วมันก็จะไปไม่ได้ นี่วงเรา ใช้ลวดสลิงเส้นใหญ่ครับ ครับ เราก็จะผูกกับไม้ นี่ อัดให้แน่นๆ นี่ครับ แล้วเราก็จะวางไว้กับ ตรงไหนก็ได้ให้มันใกล้ๆกับลุ่มหน่อยเพราะว่าตะลิงมันสั้น นี่ครับ แล้วก็ นี่อีกตามเคย นี่ ก็เหมือนเดิม รูปดอกจอก เราก็จะวางเหมือนเดิม นี่นะครับ แล้วเราก็ จะเอาสลิงวาง นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่หมูก็เหยียบตรงนี้เหมือนเดิม มันอยู่ที่ว่ามันจะติดไม่ติดก็แล้วแต่มัน เราก็จะเอาขยะปิด ขยะพางมัน พวกขยะพวกอะไรเราก็เอามาอำพราง กับดักของเราไว้ เพื่อไม่ให้มัน เป็นที่สังเกตของสัตว์ เห็นไหมครับ มันก็จะเนียนๆมองไม่ค่อยรู้ คนเดินผ่านถ้าไม่สังเกตก็เหยียบเหมือนกันครับแต่ไม่ติดหรอกคน ยังไงก็ไม่ติดคน ก็ดักกันในป่าปาล์มเนี่ยครับ บางทีตัดปาล์มกองไว้มั่งอะไรมั่ง เพื่อคืนเดียวมันก็กินแล้ว น่าเบื่อครับ ก็ หามันกินมั่ง แล้วก็อีกตามเคยก็คือไม้ เราก็วาง ท่านี้แหละครับ ก็ เหมือนเดิม ไม้สูตรเดิมครับ นี่ครับไปเกาะเป็นอันเรียบร้อยครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ ถ้าดูคลิปที่แล้วก็เนี่ย วันนี้มาเปลี่ยนกับดักไม้แล้วก็ดักเพิ่มอีกบวงหนึ่ง ก็คลิปนี้มีอะไรมากครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ที่ใต้คลิปครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ